เก็บความน่ารักของสองแสบเมื่อคืนนี้มาให้ดูทุกคน แล้วใดๆคือแบบว่าก็จะมี เก็บความน่ารักรวบรวมแอคปั่นต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยเนาะเขาน่ารักอะ แอคปั่นปั่นเองมั่งคนอื่นปั่นมั่งอะไรก็ว่ากันไปคือแบบบางทีก็จะปั่นเองซะส่วนมากบางทีเราก็ไม่ทันได้คิด เขาบอกเราเองก็มีเยอะ ก็งงเหมือนกันบางทีเราไม่ได้คิดอะไรนะทุกคนบางทีอ่ะ เขา คือแบบ เขาพูดขึ้นมาเองอ่ะแล้วก็มาทำให้เราคิดสิทีเนี้ย จริงๆอ่ะแอคปั่นไม่ใช่ใครที่ไหนพวกคุณสองคนเองละค่ะไอ้เราก็ไม่ได้อะไรหรอกบางทีนะ คุณปั่นเอง บางทีคุณก็ปั่นเองพูดเองเออเองอะไรอย่างเงี้ยพวกเราไม่ได้คิดอะไรเลย โอ้ยังไม่ทันจะพูดยังไม่ทันจะคิดเลยบางทีอ่ะ เขาเป็นคนจุดประเด็นให้พวกเราคิดให้พวกเราพูดเองอ่ะ บางทีก็เป็นแบบนั้นไง เนาะ เหมือนชี้โพรงให้กระรอกอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะด้วยเราชิปคู่อล้านเปอร์เซ็นต์ก็ชอบซะด้วยสิก็เลยเข้าทางอ่ะ feel นั้น น่ารัก ชอบอ่ะก็ชี้มาเหอะ ชอบ
ไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาจับอย่ามาจับ เสียกำลังใจที่กลัวขึ้นมาร้องเพลง เหมือนกลัวขึ้นมาฆ่าตัวเอง
ไม่พอใจด้วยนะ เอามาเลยคืนมา1,000เมื่อกี้ที่ได้รับไปเอามานี่เลย
เอาขึ้นมา อ่ะ
เออเอา
ถอดนาฬิกาถอดนาฬิกามาพร้อมถอดมา
กุญแจรถมานั่นเนี่ย
เอาไปอีก
เออ
โอ้โห
โทษฐาน
ยักยอกทรัพย์หรือเปล่าเนี่ย
หนีลงไปบุญไป ไป
เออเอา
นี่โตโยต้ากูแบ่งกันนี่ ขายแมงให้เบิร์ดเท่า
เอา
รอแหล รอแหลถ้ากูมาขึ้นมาขาเจ้าของ
เอา
โอ้
ได้อะไรมาบ้างอ่ะ
ได้นาฬิกา1 เดือนครับ
นาฬิกา1 เดือนกับรถโตโยต้า1 คันแล้วก็เงินหนึ่งเดี๋ยวเงิน1,000กูเก็บเลยมึงเอาเลยอันนี้มันขายเยอะกว่า
เฮ้ย
แล้วจะแบ่งกันทำไมกลับพร้อมกันเหมือนเดิม
อะไรนะ
โถเพื่อนช่างเป็นคนดีนะเกรงใจพี่เขาใช่ไหม
เอาลองบีบดิ
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เดี๋ยวผมจะยอมรับให้ก็ได้ เข้าใจอยู่ว่าเกรงใจพี่แอลเดี๋ยวเอาเอง
ยอมรับยังไงยอมรับยังไง
พี่ มันคือ ไม่ถ้าไปเอาแล้วมันจะน่าเกลียดผมเดี๋ยวผมรับแทนเลย เอาไม่เท่ากันยังไงก็คือบ่ให้ทอกัน ฮะ ประกอบนี่ เอางี้ผมจะรับแทนไปก็ได้ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ผมกำลังดูอยู่ว่ามันจะกล้ารับไหม
มึง อย่ามาท้ากูนะ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ย ถ้าสมมติไหนลองเอามารวมกันสิ
อย่า
ลองเอามารวมกันสิ
ผมไม่หลงกอดคุณหรอก
หลงคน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 
ครับ ชีวิตนี้เนี่ยเรื่องดราม่าหรือว่าแอคปั่นเกิดจากมันนี่แหละ
ไม่ใช่ผมพูดผิด ผมพูดผิดครับ ครับ ขอโทษด้วยเพื่อน
เขียว อันนี้ไม้สีเหลือง เสื้อสีเหลืองและเสื้อข้างในสีเขียว มันแปลว่าอะไรครับเนี่ย
เอาเงิน 1,000 แล้วก็ลงไปซะ
เอาจริงนะ ให้เงินแต่ที่แรกไปก็โดนเราได้เลย หมดนี้หนีหนี หนี